นะแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวของคนการเมืองที่มีตำแหน่งและคนการเมืองที่ไม่มีตำแหน่งก็ขยับไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือจะเป็นวันธรรมดาก็ตามแต่ การเมืองไทยไม่เคยหยุดนิ่งฮะเมื่อไม่เคยหยุดนิ่งนี่แน่นอนครับเวทีความคิดและอาจารย์สุขุมเนี่ยหยุดนิ่งไม่ได้อยู่แล้วนะเราคุยกันกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับ คุณวิสุทธ์ครับ
ครับอาจารย์นะ
เหมือนอย่างที่คุณวิสุทธ์ลำพึงเลยนะ
ครับ
คือเรื่องของอำนาจเรื่องของการเมืองเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกัน
มันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่หยุดมันไม่พักมันยิ่งแรงนะยิ่งช่วงช่วงสงกรานต์ยิ่งหนักใหญ่
วันนี้ปรากฏว่า เห็นชัดเลยว่า
ครับ
ศูนย์กลางแห่งอำนาจไปอยู่ที่เชียงใหม่
อ่าใช่คุณทักษิณชินวัตรนะตรงมาตรงเนี่ยโอ้โห
อ่าวันนี้เนี่ยตัวตึงของของอำนาจเนี่ยนะ
ครับ
อ่ามันชัดเจนแล้ววันนี้ว่าเป็นของคุณทักษิณแน่นอนนะเพราะว่าท่านนายกเนี่ย
ครับ
อ่าตามกฎหมายเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่หัวหิน
หัวหิน อยู่ที่หัวหิน
รู้สึกเหงานะคุณ
ก็เดินคู่กับลูกสาวแล้วก็เดินช้อปปิ้งนะซื้อข้าวซื้อของแต่ว่า
อ่า ไม่เหมือนไม่เหมือนที่เชียงใหม่เขาคึกคักกันถึงขนาดว่า
โอ้โห ใช่
<coughs> ครบองค์ประชุมนี่ยัง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ แม่วันนี้ไป
อ่ามันพูดให้เห็นว่ามันอำนาจอยู่ที่นี่เว้ย
ใช่ ใช่ใช่คือเอาเอาเฉพาะการจัดกำลังคนทางทางทางข่าวนะอาจารย์สุขุมนะ
ครับครับ
การจัดวางกำลังคนที่ไปเฝ้าคุณเศรษฐาคุณทักษิณคุณทักษิณเยอะกว่า
อ่าชัดเจนเลย
ใช่ไหม ชัดเจนเลย
นะฮะท่านนายกอยู่ไหนไม่ทราบ
นะฮะ
แต่อำนาจอยู่ที่นู่น
อยู่ เออใช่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 พูดถูก <laughs> อำนาจอยู่ที่
อืมอืม
ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่อีกหน่อย
นะแล้วทางนั้นก็ข่าวสารมากกว่าเห็นไหม
ใช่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 
เพราะถ้าใครติดตามนี่ก็เอ้านี่ไม่นานคุณยิ่งลักษณ์กลับแล้วนะ
เออเห็น
หวังว่าสงกรานต์หน้านี่คุณยิ่งลักษณ์คงมาร่วม กระบวนการด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วก็ การพูดอย่างนี้ผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะว่ามีความมั่นใจนะ
ครับ
ว่าว่า จะได้ จะได้
อ่าว่าเป็นไปไม่รู้อ่ะคุณคุยอะไรกันหรือเปล่า
อืมจะได้กลับมาแหละ ครับมี
แต่ผมมั่นใจซะแล้วว่าคุณมีดีล
อ่าอันนั้นอันนั้นก็มีใครไม่มั่นใจจ้ะ
นั่นสิไม่
นั่นสิ
มีคนที่ทำดีลแล้วก็ปรับไขสือว่าไม่มีอ่ะ
ครับ อืมนะ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
มั่นมั่นใจแล้วนะ
ครับ
แล้วคาดว่าการปรับครม.เนี่ยก็คงจะมีหลังจากที่ อาวุอายุของวุฒิสภา ในเรื่อง ห้าปีหมดลงอ่ะนะ
ครับ ก็ประมาณ
ถามว่าทำไม
ทำไมเออทำไมอาจารย์
ถามว่าทำไมก็เพราะว่า ถ้าเผื่อว่า ยังไง มีวุฒิอยู่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนี่วุฒิเขา มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงนายกด้วย
ครับ
แต่ถ้าหลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเขาหมดสิทธิ์แล้ว
ครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าฟังซุ้มเสียงของนายก
นะฮะ
ที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะ เรื่องการเตรียมปรับครม เห็นบอกว่าต้องวางคนให้ถูกฝาถูกตัวยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะฮะ
อ่า อ่าทีนี้ไอ้นี้
อะไรประมาณนี้นะก็เอาเอาเปรียบแน่นะ
เรื่อง เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
คือถ้าปล่อยยืดออกไปเนี่ย
ครับ
คนที่ค่อนข้างทำใจแล้วว่ากูไปแน่แน่แน่
อืม
มันตั้งตัวได้คุณ
อ๋อต้องไม่ตั้งตัวติดเหรอ
ไม่ใช่ฮะก็คือคนเราเนี่ยพอมันมีข่าวหรือเรื่องจริงหรืออะไรแล้วเนี่ย
ครับ
เอาละพ้นละฉันพ้นแน่ๆแล้วเนี่ย
ไหนๆก็ไม่ได้แล้วเอาซะหน่อยนี่เหรอ
อ่ามันก็ทำใจ
ครับ
แต่ทำใจไปถ้าเมื่อไหร่ก็ยังไม่หลุดสักทีเนี่ย
ครับ
ในสุดมันจะมีคนยุอะ
ว่า
ว่าควรอยู่ต่อนะ
โอ้โห
เอ้ยไม่ลองวิ่งสักหน่อยไม่ลองนั่นสักหน่อยหาผู้ใหญ่สักหน่อยละ
ไม่ลองซะหน่อยเหรอ เออ
อ่าพูดเอายกตัวอย่างเลยนะ
ครับ
ผมว่าตอนนี้คนที่กำลังคิดว่าทำยังไงก็คืออย่างเช่นท่านคลังแสงอ่ะ
คุณสุทินคลังแสง
อ่าก็เนี่ยผมว่าท่านทำใจแล้วนะ
อืม อ่าฮะ
ว่าว่าฉันคงไม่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 สำเร็จแล้วล่ะที่จะ
โอ้ได้ได้มาเจ็ดเดือนอ่าอืม
ที่จะรักษาตรงนี้อยู่นะ
ครับ
แต่ถึงวันนี้ผมว่าท่านคิดใหม่แล้ว
ท่านท่านเอาเนี่ยอาจารย์ทำใจเหมือนอาจารย์บ้านนะ
เอาย้ายฉันไปที่อื่นก็ได้นี่
เออหรือไม่ก็เสียดายที่ ไม่มีโอกาสพัฒนากระทรวงกลาโหมอย่างเงี้ยอาจจะแปลงแปลงว่าเออเออเว้ยเออเอออะไรเงี้ยนะเออ
อะไรเงี้ย เพราะนั้นเพราะนั้นช้าไปมันก็มีข้อเหมือนกัน
ครับ
ว่าว่าคนซึ่งน่าจะไม่มีเป็นตัวปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย
ครับ
กลับมาวางตัวใหม่อ่ะ
อืม
เพราะนั้นผมมั่นใจว่ายังไงเสียนี่ปรับครม.เนี่ย หลัง หมดอำนาจของวุฒิสมาชิกแล้วก็คง ก็คงต้องทำอ่ะไม่งั้นแล้วมันยืดเยื้อแล้วมันยิ่งทำให้ปัญหาเกิดเพิ่ม
ครับ
ปรับคนออกไม่ง่ายนะคุณ
มันไม่ง่ายยังไงก็อำนาจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีและและอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ่ามันก็เปลี่ยนจากชมเป็นด่าจากนั้น
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้ว
เออ
ข้อสำคัญก็คือเขามีเขามีแนวร่วมกับเขาเท่าไหร่ด้วยอะไรตรงนี้นะ
ครับ
อ่าแล้วก็อย่างว่าแหละคนบางคนต้องยอมรับอ่ะนะ
ครับ
อ่าชื่อบางคนอาจจะตัวคนเดียวก็จริงเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไอ้น้ำหนักในสื่อมันสูงก็มี
ครับ
อืมเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยอย่างอย่างของ พรรค ประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
ยากที่เขาจะเอารับเข้ามาเพราะว่ามันแตกเป็นสองสองสายสองซีก
โอ้ก็สุดขั้วอยู่แล้ว
ตอนนี้ซีกผู้น้อยเนี่ย
ครับ
คุณชวนอย่างเงี้ย
ซีกพูดน้อยอ่าอ่าอ่า
คุณจุลินทร์อย่างเงี้ย นี่เหลือเป็นตัวคนเดียวจริงอะนะแต่พอพูดทีมันฟาดหัวน่ะ
คุณ คุณบัญญัติบรรทัดฐาน อ่ะใช่คุณสุทินฟาดทีนี่นามประชาธิปัตย์ใช่ไหม คุณชวนพูดทีคนก็คิดว่านี่คือคุณชวน
เออ หนก่อนคุณจุลินก็ อภิปรายในสภาก็เห็นไหม
ครับโอ้
อ่าทั้งๆที่ไม่ พูดกันตรงๆอะ
ครับ
พรรคพวกเดียวกันก็ไม่ได้ชื่นอกชื่นใจเท่าไหร่อ่ะ
แหมเล่นแรงไปหน่อย
อ่าแต่ว่านี่แต่ว่าผมว่าเป็นข่าวทันทีอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าเขาคือจุรินทร์
อาคุจุรินทร์อ่า
อ่าคุณชวนนี่ลุกขึ้นพูดหน่อยเดียวก็เป็นข่าว
อ่า
อ่าเห็นไหม
แต่ว่าแต่ว่า
เพราะนั้นตรงนี้เอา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 ประชาธิปัตย์มามันก็มีปัญหาตรงนี้
อืม ใช่เพราะว่ามันพูดง่ายก็มีสองขั้วชัดเจนนะ
อ่า อ่า
อืมแต่แต่ว่าแต่ว่าประชาธิปัตย์ดูเหมือนเรื่อง มีการไปคุยกับคนมีอำนาจอันนี้ ก็ ดูเหมือนมีการปฏิเสธแต่ก็น่าจะปฏิเสธแล้วคนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เนาะ
คนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เออเออ
อ่าเพราะว่าอย่างคุณ อ่าทักษิณก็ออกมาเปิดเผยแล้ว
ครับ ครับ
อ่าก็พูดเหมือนว่า อ่าเฮ้ยนี่คนสนิทเก่ากันลูกน้องเก่ากันนะ
อืม
อืม เพราะนั้นไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ
แต่
ไอ้เขาเรียกอะไรสัญญาลังกาวีก็ คงเป็นจริงอย่างที่เป็นข่าวกันนะนะ
เออน่าจะประมาณนั้น แต่เอาเป็นว่าประชาธิปัตย์ยังไงก็ตามแต่นะจะจะจะไม่รู้สิจะโดนหลอกก็เปล่าไม่รู้แต่ว่าแน่ๆปรับครมรอบนี้นี่ ไม่มีประชาธิปัตย์แน่นอนนะจ๊ะนะ
แต่ผมก็คิดว่าคงยังยัง คงไม่เอาอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้ ให้แข็งขึ้นสักเท่าไหร่เนื่องจากท่านนายกเองที่นายกตามกฎหมาย
ครับ
ก็ยืนยันว่าสามหนึ่งสี่พอแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่
อ่า
ครับ แล้วอาจารย์คิดว่าปรับครมจะเป็นยังไงบ้างทั้งหน้าตาทั้ง ความเป็นไปได้ทั้งสิ่งที่จะตามมาครับ
สิ่งที่น่าจับตาดูในทัศนะผมในการปรับครม.เนี่ยนะ
ครับ
คือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย จะปรับภายในของเขาหรือเปล่า
หมายถึง จะปรับเฉพาะพรรคเพื่อไทยเท่านั้นใช่ไหม
เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยนะ รวมไทยสร้างชาติกับ
โอ้ไม่อยากปรับ
กับพลังประชาชนเนี่ยไอ้พลังประชารัฐเนี่ย
พลังประชารัฐ
ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะอะไรข้างใน มันมันมันยังยังไม่ลงตัว
ผมผมฟังว่ารวมไทยสร้างชาติถ้าถ้าถ้ายังไงเนี่ยขอไม่ปรับอ่า
อะไรไม่ปรับนะ
ขอจะไม่ปรับในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ พูดง่ายไม่ปรับไม่ปรับถ้าเขาเลือกได้นะ
ไม่ ไม่ปรับแล้ว มองหน้าสุชาติบ้างหรือเปล่า
อันนั่นสิ <laughs> ใช่ไหม สุชาติ
มองหน้าสุชาติบ้างหรือเปล่า
ชมกลิ่น เออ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 
อ่าแล้วแล้วอีกอย่างอีกอันหนึ่งก็คือ ความรู้สึกว่าไม่ถูกฝาถูกตัวของคุณทางอะไรนะทางกลุ่มสุราษฎร์ใช่ไหม
ครับ
อ่าที่เป็นรัฐมนตรีผู้หญิง
ฮะ
ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีอยู่นะ
อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมใช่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 
แต่ส่วนทางนู้นเขาบอกว่าลงตัวแล้วเนี่ย
ใครฮะ
พลังประชารัฐเนี่ย
ไผ่ลิกมาป่ะ
อ่าไผ่ลิกมา
มาใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆของผมว่ายังไม่ลงตัวนะ
อืมก็ไผ่ลิกนี่คุณธรรมนัสดันนี่ใช่ไหม
ก็คือ คุณธรรมนัสเขา เอาเอาไผ่ลิกแต่ผมว่าคุณธรรมนัสนี่เขาไม่ได้เอาเฉพาะไผ่ลิกนะ
จะเอาใครฮะ
เขาจะเอาพรรคกันเลย
<laughs> เขาจะเอาพรรค
เออหมายความว่า
เออ
เขาน่าจะเป็นผู้สั่งเดินหน้าถอยหลังของพรรค
ไม่แล้วแต่แต่ถามเวลานี้เอ่อ บิ๊กป้อมกับบิ๊กป๊อตจะจะยอมไหมเพราะเมื่อก่อนจะได้หรือยอมไหมไม่รู้
ไอ้ไอ้ ถ้าทางคงยอมไม่ไม่ค่อยจะยอมอ่ะนะ
อ่า
แต่ว่า ถึงไม่ค่อยจะยอมเนี่ย มันก็ทำให้ตัวเองขอโทษนะครับในบทบาทของ ของบิ๊กบิ๊กป๊อต
ครับ
ไม่ไม่ได้เป็นตัวนำของพรรคเลยอ่ะ
อ่า
นะเพราะว่าในใน
อ่ะ
ในสายตาของประชาชนเนี่ย
ครับ
พอพูดถึงพลังประชารัฐเนี่ยคนนึกถึงธรรมนัสน่ะ
อ่าใช่ใช่คนเรื่องธรรมนัส แล้วก็ที่สำคัญนะอาจารย์ความเห็นผมนี่คือ บทบาทมากน้อยแค่ไหนในพรรคอีกอันหนึ่งนะ สำคัญ มันก็ต้อง คนที่บทบาทก็ต้องเป็นคนที่หาตังค์ได้ว่าตรงๆใช่ไหมหมายถึงหาเงินมาสนับสนุนพรรคอ่าคือพรรคก็ต้องอยู่ได้ด้วยการขับเคลื่อนพวกเนี้ยอันนี้ก็มีบทบาทเหมือนกันนะ
ครับ ใครเป็นคนจ่ายคนนั้นมีอำนาจ
เออใช่หรือไม่ต้องจ่ายก็ได้หามาจ่าย <laughs> หา
อ่ามาจ่าย
หาคนอื่นมาจ่ายคนนั้นก็ต้องมีอำนาจ
ครับครับ เพราะฉะนั้นผมดูแล้วตัวสองพรรคเนี้ย
ครับ
มันยังไม่ลงตัวกันนะ
ไปถึงทั้งพลังประชารัฐทั้งรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับ
อ่าเพราะรวมไทยสร้างชาติก็ข่าวว่า จะเอาใครนะคุณอะไรที่เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังอ่ะ
ครับ เออเดี๋ยวนะ
จากข้าการประจำคุณกฤษณะ
รัฐมนตรี อ่า
อ่าเห็นเห็นว่าจะขยับขยายออกอ่ะ
ครับออกใช่ไหมออกใช่ไหม
อ่า
อืมอืมอืม คุณกฤษณะกีนะวิจารณะ
ครับ
อ่าซึ่ง ทำท่าว่าจะหลุดโผนะ อ่า อันนี้ของทางทางใครนะทางทางพลังประชารัฐนะฮะ
อ่าทางฝั่งประชารัฐ
อืม ส่วนที่คุณอาจารย์สุขุมพูดถึง รัฐมนตรีเฮงเนี่ยสุชาติชมกลิ่นใช่ไหม
อ่า
นี่ก็ ก็พยายามอย่างยิ่งนะที่จะกลับเข้ามา ให้ได้
อ่าเพราะว่าอ่าเพราะว่าคือ อ่า อะไรอ่ะ ผลที่แล้วเนี่ยมันไม่พอตำแหน่งไม่พอไง
ใช่
ถ้าพูดถึงลายตี้พูดถึงศักดิ์ศรีแล้วคุณสุชาติยัง ยังยังยังอะไรยังยังนะยังยัง ยังเป็นตัวตั้งของพรรคอยู่
ครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเป็นตัวตั้งแต่ว่าตอนนั้นจริงๆต้องยอมรับว่า รวมไทยสร้างชาติยังตั้งหลักมันก็ได้คือหลายหลายหลายกวนหลายกลุ่มหลายก๊กหลายหลายหลาย หลายหลายคนนะมารวมรวมเป็นด่วนๆนะอาจารย์นะ
อืมบางคนบางคนยัง บางบางกลุ่มยังหาคนแทบไม่ทันเนี่ยเพราะมันได้อย่างไม่คิดไง
ใช่ ใช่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 
อย่างกลุ่มกลุ่มปากใต้ใช่ไหม
เออนั้นงงอ่ะเขาเจ้าตัวงงงเอ้าเออเหรอเหรอเออ
เออต้องต้องได้คนเนี่ย
เออเออเออ
ก็ได้มาใช่ไหม
ถ้าถ้าฟังอย่างอาจารย์สุขุมว่านี่แต่ว่า
จากสุราษฎร์
ใครที่คิดว่าจะปรับเฉพาะพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวคงไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ
เอ้ผมว่าที่มันช้าอยู่เนี่ยมันมันไม่ใช่เพราะ พรรคเดียวถ้าพรรคเดียวมันเสร็จไปแล้ว
ครับ
นะเพราะนั้นอันนี้ท่าน ท่าน ก็คงอยากให้มันคล้ายๆครั้งเดียวแล้วก็ครบทุกพรรคไปหมดเรื่อง
ก็คือทีเดียวไม่ต้องปรับ
ไม่งั้นเลยเดี๋ยวพอพอมันปรับไปแค่พรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทย
ครับ
พอจบปั๊บก็จะมีคนในพรรคอื่นโวยขึ้น
อืม
เอาปรับทำไมไม่บอกอ่ะพรรคอื่นผมก็อยากปรับเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างว่านะคุณทักษิณก็พูด มันมีแค่สามสิบหกตำแหน่ง ไม่ไม่พอแบ่งอยู่แล้วคนเก่งบ้านเรามันเยอะ
ไม่พอแบ่ง เออ อาจารย์อาจารย์พูดถูกอาจารย์มั่นใจว่าอาจารย์พูดถูกใช่ไหม
อะไรนะ
อาจารย์ใช้ว่าคนเก่งบ้านเรามีเยอะอาจารย์พูดถูกใช่ไหม
คนเก่งในที่นี้วัดกันตรงไหนล่ะ
อ่ะด้านสิ
นะถ้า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  วัดกันแบบที่นักการเมืองเราก็คือถ้าได้รับเลือกตั้งนี่ถือว่าเก่งแล้ว
อ๋อโอเคแล้วตั้งนี่ถือว่าเก่งแล้วแล้วถ้ามี
อ่าเพราะนั้นตรงเนี้ยพอพอพอได้รับเลือกตั้งเนี่ยเก่งแล้วเนี่ย
แล้วถ้ามีกลุ่ม
บางคนเนี่ยใช่ไหมพอได้รับเลือกตั้งสักสองสามสมัยมันต้องได้
อืม อ่าอ่า
อ่านะอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออัตวัดเลือกตั้งว่าเก่งแล้วเนี่ยถ้าเราพาคนอื่นชนะเลือกตั้งด้วยเนี่ย
อ่า
อ่าก็ต้องถือว่าเราเป็นฝ่ายเก่งดิ
อ่าเก่งกว่าเก่งขึ้น
อืมอืมอืม
อ่าต้องต้องมีตำแหน่งขึ้น
อืมอืม
อ๋อโอเคโอเคผมก็เอ๊ะว่าอาจารย์พูดผิดไม่ผิดหรออาจารย์พูดถูกแล้ว
มันเอามามาตรการวัดความเก่งต่างกัน
เออ
อืม
แล้วแล้วเอาละแต่ว่าถ้าเราก้าวก้าวพ้นเรื่อง ปรับครมนะแต่ละพรรคจะฟังก็ฟังถึงก็ตามแต่พอเห็นหน้าตาอาจารย์ มันจะดีขึ้นไหม จะช่วยอยู่นานขึ้นไหมจะให้เสียงบ่นน้อยลงไหม
ไม่อย่างน้อยมันก็มีชีวิตชีวาขึ้น
อ๋อเหรอฮะ
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อพวกที่อะไร เข้ามาใหม่ก็อาจจะอ่า สร้างสีสันได้ตรงนี้
ครับ
อืม
เข้ามาใหม่ก็สร้างสีสันได้ คนอาจจะแบบกำลังจะบ่นกำลังจะ อะไรก็เอ้าเปลี่ยนคนแล้วเหรอก็ คึกคักมีชีวิตชีวาจับตากันต่อไปอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่แบบนั้นนะอืม
มันก็เหมือนเดิมนะเหมือนกันเมืองการเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้นะอาจารย์นะ
เราก็ เราก็จินมาแบบนี้ แต่ว่า
อืม
เนี่ยสมมุตินะ
ครับ
ไม่มีการปรับอะไรมันก็เหมือนเดิม
อ่าอันนี้ยิ่งยิ่งเป้า
อ่าพอปรับขึ้นมาก็มีเรื่องได้พูดได้คุย
อ่า
รู้สึกรัฐบาลมีชีวิตขึ้นมาทีเดียว
ใช่ใช่แล้วผมมองอีกแบบนะอาจารย์นะ
อ่า
เวลาเวลาเวลาปรับเสร็จเนี่ยแต่ละในพรรคหรือระหว่างพรรคก็ทะเลาะกันก่อน
อ่าไหนว่าไง
<laughs> คือ
อ๋อ
ทะเลาะจะไม่มีเวลาสนใจประเด็นอื่นคนก็อาจจะสนใจเรื่องการทะเลาะกันของของของพรรคร่วมรัฐบาลมา มีส่วนไหมอาจารย์อืม
แต่แต่เท่าที่ผ่านมานี่
ครับ
ยังยังยังรู้สึกว่ารัฐบาล โดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยนะ
ครับ
ยังทะเลาะกันภายในรัฐบาลด้วยกันน้อยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ภายในพรรคเดียวกันก็น้อย
ฮ่าฮะ
ผมว่ามัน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  เอ่ออะไรอ่ะ เอ่อ คือมันมันมันพอจะรู้ว่าไผเป็นไผกันอ่ะ
ก็ก็จริงอาจารย์แต่ผมกลับคิดอย่างนี้อาจารย์นะก็ก็ลองปรับดูรอบนี้อาจจะเยอะก็ได้ <laughs> คนแล้วคนผิดหวังอ่ะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ใช่ไหม
อ่า มันก็มันก็อย่างนี้อย่างนี้เขาก็ปลอบใจกันไปอีกเอ้ยหกเดือนหน้าก็ปรับอีก
เว้ย เว้ย เออ เออปรับไปเถอะ ทีนี้เท่าที่ผมผมผมมีโอกาสคุยกับ คนที่ มีตำแหน่ง เขาเรียกไงจะเป็นโฆษกจะเป็นเลขารัฐมนตรีอะไรเงี้ย ที่เกาะติดรัฐมนตรีเนี่ย
ฮะ
เยอะนะคนพวกนี้เขาก็เดือดร้อนนะเขาก็ คือเวลาปรับรัฐมนตรีไม่ได้แปลว่ารัฐมนตรีหลุดนะอีกคนเดียวถูกไหมอาจารย์
ถูก
บริเวณรอบตำแหน่งทางการเมืองหลุดเยอะ หลุดเยอะคนพวกนี้แหละโอ้โห เอาละ
เอาแต่แต่ใช้ใช้ใช้ทีมงานเก่าน่าจะได้นะ
พอ <laughs> เออนะ
อืม ใช้ใช้ทีมงานก็แต่คืออยากเห็น
ครับ
ตรงนี้ว่าว่ามันผ่านไปเนี่ย ความเข้าใจเราถูกไหมว่าเออ ว่ามันไม่ลงตัวกันในบางพรรคอะไรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญนี่ผมว่า ก็สำคัญนี่ก็ดูว่า อำนาจของกลุ่มเก่า หมายถึงอำนาจไอ้อนุรักษ์นะ
ครับ
ยังครอบงำได้สูงเหมือนตอนตั้งใหม่ไหม
อ๋อ
เขาเห็นได้ข่าวว่านี่
เออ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 ใช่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 
อ่า รัฐมนตรียุติอ่าโทษรัฐมนตรี
กลาโหมป่ะ
กลาโหมเนี่ย
อ่าต้องดูต้องดูว่าอำนาจใครใช่ไหมเออ
อ่าอ่าตกลงว่าเห็นว่าจะมีตั้งรัฐมนตรีช่วยจริงเปล่า
เออแล้วมีชื่อ
ถ้าถ้าถ้ารัฐมนตรีช่วยก็ต้องกับยกตรงยอมอ่ะ
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยใช่ไหม
หมายถึง
ถึงแม้ว่าจะเอานายกมาเพราะว่าการเอานายกมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมันเหมือนคุมตัวนะ
ครับ ครับ
เราได้เห็นการเอานายกอ่ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมนี่หลายหนแล้วนะ
พลเรือนมาละ มีคุณชวนมีคุณยิ่งลักษณ์มีใครกะคุณสุทิน
คุณ อ่าคุณชวนคุณยิ่งลักษณ์ อ่า เนี่ยมันเหมือนกับ เอามาเชิดไว้เฉยๆอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าแล้วยิ่งกลายเป็นว่าอะไรที่มาจากตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องนายกอนุมัติแล้ว
ครับ
เนี่ย
เอออาจารย์พูด ผมอยากจะขีดเส้นใต้จริงๆนะ ก็คือว่า จะดูตำแหน่งไหนก็ดูไปตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ต้องดูว่าเป็นใคร
อ่า
คนที่จะปรับครม.มีอำนาจจริงหรือไม่อย่างไร
อืม
อาจารย์ใช้ว่าอำนาจเก่าอำนาจเดิมพูดง่ายอำนาจที่ ที่ทำให้มีการปรับครมเอ้ยมีการตั้งครมได้ยังมีอยู่ใช่ไหมท่านต้องดูด้วยว่าเป็นใคร
ครับ
เออ
ก็วันนี้ไอ้ไอ้ที่นั่นเราเรา เราเรายอมรับต้องยอมรับกันอยู่ว่ามันเป็นการข้ามขั้วกันนะนะ
ใช่ใช่แล้ว
คราวนี้เวลาตั้งไอ้ตำแหน่งอย่างเงี้ยกับความสำคัญมันตัวอย่างเช่นอย่างมหาดไทยเนี่ยพอให้ภูมิใจไทยคุมก็ยังดูว่า ยังดูว่าอยู่ทางฝ่ายเขาเรียกอะไรนะฝ่ายที่มาจากเลือกตั้งอะนะ
ยังโอเคอ่า อ่า
อ่าตรงนี้ก็ยังยังพอพอพอคิดว่าความเปลี่ยนแปลงคงมีขึ้นได้
ครับ
อืม
คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเดิมก็คือ เป็นบิ๊กเล็กนะฮะพลเอก ณัฐณัฐพลนาคพาณิชย์
ณัฐพลนาคนาคนาควานิช
เออทีนี้ทีนี้ก็อย่างที่บอกทางการเมืองรู้สึกว่าแหม เดี๋ยวจะหาว่าไปจับมือกับอำนาจเก่าเนาะ ก็เลยให้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ผมฟังว่าอย่างนี้อาจารย์ครับ
ตอนที่จะแกขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเมื่อไหร่มันก็เป็นคนละคนเมื่อนั้นนะ
ก็เท่าที่ผมฟังแต่ว่าไม่กล้ายืนยันแต่ผมว่าไม่น่าจะพลาด <laughs> ก็คือ จริงๆเขาก็จะดันให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี่แหละพลเอกณัฐพล
ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ตอนเนี้ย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 
อ๋อ
แต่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 ว่าเนี่ยตอนนี้คือให้คือจริงๆแกก็เป็นตัวตัวจริงอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
ก็จะดันจาก
ใช่ใช่ใช่
เลขามาเป็นรัฐมนตรีเลยแต่ดูเหมือนฝ่ายการเมืองอย่างนี้แล้วกัน ก็ เอาละก็เจอกันครึ่งทาง อาจจะให้เป็น เอ่อ
ในนามของรัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีช่วยไปก่อนอ่ายังไงก็มีอำนาจอยู่แล้วเออเออเออ
แต่ความจริงก็คือผู้มี ผู้มีอำนาจเต็มในกลาโหมไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะว่ารัฐมนตรีตัวจริงก็ไม่มีเวลาดูอีกแล้วล่ะถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ถนัดด้วย แหมชัดเจนอาจารย์งั้นสิ่งที่อาจารย์ย้ำคือว่าการปรับครม.หรือการเมืองต่อนนี้ไปมิใช่ว่าฝ่ายการเมืองจะสามารถกำหนดได้ทุกอย่างเหมือนกันอย่าลืมว่าการตั้งครม.ได้เพราะการเป็นประสานอำนาจกัน
อ่าเป็นการข้ามขั้ว
ข้ามขั้วระหว่างอำนาจ
ครับ
มันเรื่องอำนาจอำนาจฝ่ายการเมืองกับอำนาจอำนาจเดิมๆที่มีอยู่เนี่ยอันนี้คือยังยังมีอยู่ยังมีร่องรอยอยู่ถูกไหมอาจารย์
ครับครับ
สัปดาห์หน้าต้องตามเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
อะไรตอนนี้ก็จับตาดูกัน
ครับ
ว่า ตกลง คุณเศรษฐาจะจะขึ้นมาเชียงใหม่
เศรษฐาขึ้นมาเชียงใหม่หรือเปล่าเออนะคุณทักษิณกำลังสนุกสนานอยู่นะ ส่วนคุณพิธาก็เดินสาย
อ่าคอยคอยดูกันเพราะว่าการเมืองมัน
ครับ
วันนี้มันชัดเจนแล้วล่ะนะ
ครับครับ
เรื่องเกี่ยวกับว่าอำนาจอยู่ที่ขั้วไหน
อ่านั้นชัดเจนชัดเจนละอยู่ที่ด้วยอยู่ที่ใครเป็นพิเศษ
อ่า อ่ารอดูการปรับนะฮะว่าว่า
นะ ครับ
เป็นไปตามที่ผู้คนคาดคิดหรือเปล่า
ครับครับได้ครับก็ขอบคุณอาจารย์สุขุมะอาจารย์ขอให้มีความสุขนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
นะ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ตลอดไปจะได้ดูการเมืองกันได้เป็นยาวๆอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์สุขุมครับ
อ่า ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพักกันสักครู่ครับ